สวัสดีครับ ครับคลิปนี้มาวิ่งดินอีกที่นึงนะครับ บ่อนี้มาเป็นครั้งแรกครับไม่เคยมานะครับบ่อนี้อยู่ที่ ทางเข้าเขาปีนาครับบ้านไรตำบลอะไรต้นปูนะ ต้นปูอำเภอห้วยยอดนะครับ นี่ครับ สภาพบ่อเดี๋ยว แล้วจะเข้ายังไงครับ <laughs> เออไม่มาดูงานก่อนครับ จะเข้ายังไงอ่ะทีนี้ ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนครับน้ำมันไม่ไม่มันไม่ใสนะครับน้ำข้นเลย <laughs> จะเข้าไปเอาดินยังไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวถ้าว่าเขาจะวิ่งให้เขาไปก่อนครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูครับ เอาดินซิ่งมาแล้วครับ ครับ นะผมดินซิ่งครับ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วจะลงไปยังไงผมก็ไม่ทราบครับ <laughs> ไม่มาดูงานก่อนครับ จะลงไปเอายังไงอ่ะ ผมก็ไม่ทราบ <laughs> เออลงมาเลยที่ลึกไหมหนู ไหนว่าไม่มาเลยเออ รถแดงลงไปก่อนนี่รถแดง <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ถึงไหนลึกถึงไหนเดินเลยเราไม่รู้เลยบ่อดินมันกุดไม่เหมือนกันนะ อย่ามันกุดเหมือนกันนะ ไม่รู้ถึงไหนลึกถึงไหนเดิน
น้ำรู้
อย่าไปปล้ำ
กุดวังกุดวังอยู่ไหม
โลจมดังรอ
นี่เป็นน้อยเลยน้ำมันเนี่ย
อืมน้ำวันนี้นะที่ถึงกับแมง
ไม่มาดิ
ตกจากง่าบ่ออื่นนะ
ตัวบอกจอยเลยไหม
มาดิ
ตัวบอกนะ เออ
โบนู่โบนู่ลาเลย
เออไปบ่อนวดนะ
บอกแล้วว่าไม่โกไม่ได้
โบไปรุ่น แต่โบนู่ไปไหนเดียวเอ็นเล่าว่า
มัน
ไปได้มันกันเลย เอ็นไม่ตวนต่างกับเราเลย
น้ำแมงที่มาเติมน้ำแล้วอ๋อ เอ้ย
ลี่
ครับไปอีกทางนึงครับ ทางนี้ก็ไม่รู้จะจมหรือเปล่าครับ ตอนออกผมว่ามีมีจมแน่ครับทางนี้ ดูครับยังเล็กอยู่เลยครับ อ๋อนี่ครับทางครับ รถแบคโฮมาแล้ว
ได้ก็ยังไง
นี่ที่นู่นนะ
มัน
Ini itu coy wa. Oh, ini itu wa.
กันรวยนั่นน้อยก็จะ จะพูดแบบนี้ เออใช่ ยังปั้นมันบ่ได้ว่า เออป้องบนนู่นปั่นรอยก็ไม่มีเรียบดี เออไอ้ รถมันเตะกันเนี่ยรถเรียกเจอเลยการยังไงก็ ยกออกแตกยกคนนึงว่า เอ๊ะว่าตายว่าไปทำไม
งานนี้วิ่งไกลครับ ไปกลับยี่สิบหกกิโลครับไปสิบสามกิโลกลับสิบสามกิโลครับ ไอ้เอาอยากเข้ามามวนที่อยากเข้า โอ้ไม่ไม่ดูอยากเข้าเหรอ โอ้ เอาที่ดินติดหินนะครับ รถหนึ่งหกล้อนะครับค่าตักแล้วก็ค่าดินก็สามร้อยครับ ค่าตักค่าดินประมาณสามร้อยครับ สามร้อยสามร้อยห้าสิบนะครับ ค่าดินสองร้อยครับ ค่าตักหน้ารถรถละร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบ จะใส่ขวาท้ายกันนี้ก่อนครับขวาท้ายครับขวาท้ายยังไม่ใส่ครับ ก็ใส่ขวาท้ายก่อนครับ ขวาท้ายทำมาใหม่ครับ เนี่ยขวาท้ายใหม่เลยครับ ของใหม่ของใหม่ ใครมาครับ <laughs> เอาแถวแรกครับแถวแรก ได้ได้ เออ ได้ได้ได้ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรก หลังจากพายุหมดครับ หยุดยาวเลยครับตั้งแต่ พายุเริ่มมาครับ หยุดยาวเลยครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ทำงานกันนะครับ เสร็จทีนี้ก็ ไม่รู้มีรายการที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้จอดีครับ อันนี้ไม่ไม่รู้ทางอีกครับเดี๋ยวต้องนำทางอีกครับ คันที่สองครับให้คันนี้ขึ้นก่อนครับ ขึ้นเสร็จก็ไม่ได้ไปนะครับคันนี้เพราะไม่รู้ที่ครับ <laughs> ไม่รู้ทางครับ ขึ้นเสร็จเดี๋ยวแกต้องไปรอผมก่อนครับ ใช่ ว่า ใช่อะ ลมรัวแล้ว ติดเด้มาเนี่ย ลมรั่วครับลมรั่ว เดี๋ยวจะไปได้ไหม ฮะ ลมไม่ขึ้นเลย ลมไม่ขึ้นครับ หืม เกน่าจะจอดครับไอเก ไอที่วัดมันน่าจะจอดครับ คันที่สามครับ <coughs> ใส่ไม่เยอะนะครับนั่นนะครับใส่เท่านั้นนะครับ ใส่ นิดเดียวครับ เดี๋ยวรถหักครับเดี๋ยวกับสี่หักครับใส่เยอะไม่ได้ครับ วิ่งไกลครับ ออกสี่เลนด้วยครับ อ่าควันหักได้เลยครับรถแบคโฮ ควันหักได้แล้วครับ บอกแล้วใช้คอนกรีตไม่เชื่อครับ จับหน้างานที่มาวันก่อนครับ สมหมดเลยครับนี่ครับ งานไม่กี่เที่ยวครับแต่ว่า วันนี้น่าจะไม่เสร็จเพราะวิ่งไกลนะครับ วิ่งทั้งหมดสี่คันนะครับ เดี๋ยวก็ได้นี่ เออ ร้อยสี่ห้าครับคันนี้ร้อยสี่ห้าฝั่งท้ายฟูโซ่ครับ รถเดิมๆหมดครับยกเว้นฝั่งท้ายนะครับ ฝั่งท้ายเป็นของฟูโซ่ครับ คันนี้เป็นคันเดียวครับที่เป็นร้อยสี่ห้านะครับ ดินจะเนินๆนะครับ มาหน้าตรงๆมาหน้าตรงๆ แล้วก็ถอยให้หยับๆ โอ้ดับเลย <laughs> ธรรมดาครับเครื่องร้อยสี่ห้าครับ โอ้คันนี้แรงครับแซงมาอีกแล้ว แซงกันสีคว้ามาอีกแล้วครับ โอ้คันนี้ก็ดับครับ <laughs> เจอดินเนินดับทุกคันครับ เนี่ยเจอดินเนินต่อยดับทุกคันนะครับ
ไอ้จอที่ร้านค้านู่นเลยไปนั่งข้าวกินเลยอยู่บ้านนั้นที่ร้านค้าดีกว่า